สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน อะไรเหรอครับ ทำไมเรียกมาล่ะ ฮะ ใช่แล้วล่ะ ฉันเรียกพวกนายมาเพื่อทำอะไร แต่ นั่งเถียงเลย แต่ผมมีแค่คนเดียวนะ จ้า อย่าพูดสิ แบบนั้นน่ะ ไม่ต้องมาเถียง แล้วนายจะหาตังอะไรกินข้าวล่ะฮะ จังโก้เอ้ย ได้เลยได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำเอง โอเค นั้นผมไปทำงานแล้วล่ะนะ ที่นี่ เออ เออโชคดี ไปล่ะ อะ เออ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปทำงานล่ะ <laughs> วิธีทำงานแล้วโอ้โห เยี่ยมเลย แล้วตรงนั้นคืออะไรน่ะ น่าจะรับสมัครงานก่อนนะ โอ้ police station police station เอาล่ะ อาหารเหรอ เอาตำรวจดีกว่า เย้จะเป็นตำรวจ แล้วฉันจะเข้ายังไงเนี่ย สำหรับกลุ่มเท่านั้นเหรอ แล้วฉันก็เข้าแล้วนะ ก็คือห้องขัง โอเค ฉันต้องทำความดีเยอะแยะเลยนะเนี่ยคราวเนี้ย เอาละ ฮะ ห้ามเปิด boombox โอเค เอาล่ะ โอ้หวัดดี ผมขอขวานหน่อยนะครับ โอ้ได้เลยนี่ราคา650 บาท ทำไมแพงแบบนี้เนี่ย ห้ามเปิด boombox งั้นฉันจะสับแกเย่ ฉันจะสับแก ยำเย่ อ่ะ โอ้ยฆาตกร ฆาตกร <laughs> ใจซะ โอ้ อ้าวผมขออะไรหน่อยนะครับ <laughs> ตายซะ ตายซะ <laughs> โอ้ย ไอ้คนเลว เออ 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 อ้า ยาฮ่าฮ่านายต้องพันเทวรูปนี้แน่นอน อ้า ไม่ เอือ นี่มีอะไรหกจากเป้าเนี่ย เอารีบไปไหม โอ้ เอาละตอนนี้ฉันจะทำความดีบ้าง มีอะไรหกหลอดจะตัว80 บาท โอ้ นึกว่าจืดนึกว่าอะไร นึกว่าหนอน นึกว่าหนอนชาเขียว นี่กวาดเหรียญกวาดเหรียญอย่าทำนะครับบาปกรรม อย่าบาปกรรมนะครับนี่นี่
ขึ้นข้างบนกับโซ
ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ เอ๊ะ ไอ้คุณเห็นอะไรไหม ไม่เห็นอ่ะ โอเค ห้ามเปิดบูมบ็อกซ์ฉันรู้แล้ว การโดนจีนนี่คือนี่ จะตาย โอ้ เออ ไอ้คนมามั่วสุม เออ พักก่อน พักแบบขี่รถไปด้วยนี่แหละ สบายที่สุดแล้ว อ่ะ ไม่สิ ฉันต้องลุกขึ้นมา อ่ะ เด็กผู้หญิงนะ อ่ะ จะทำเด็กผู้หญิง เออ ฉันจะเอาปืนมาไล่ยิงคนทำชั่ว ไอ้พวกยมทูตบ้า ต้องการเด็กงั้นเหรอ เอาเลยจ้ะ ห้ามกดกันไปก่อนเถอะ โอ้ มันตื่นเต้นเลย ว่าตำรวจอะไรนี่ นั่นคือตำรวจชั่วไงล่ะ โอ้ เป็ดเต็มเลย เป็ด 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 เป็ดน่าจะมาจากโรง VIP นะ ใช่ โรง VIP เอาล่ะ แควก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  เออ นั่นแหละ ห้ามมามั่วสุมกัน ฉันคือตำรวจชั่ว เอาขวานนรกที่ไปกินซะ ย่า ไม่โดนเลย แม้แต่ผ่าสองซีกก็ไม่โดน นี่มันอาถรรพ์ชัดๆ โดนแล้ว มันอาจจะโดนเส้นผมก็ได้ โอ้ย โดนไฟฉาย โอ้ โดนเส้นผมอีกแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย ตายเลย โอ้ โอ้ นี่น่าลองแล้ว โอ้ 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 <laughs> เออ ฉันจะไปหาไฟฉายผีบ้างแหละ โอเค นี่เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะ ไว้เอ็นมันด้วยล่ะ และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละ ว่าจะเล่นแบบ ว่าจะให้ผมเล่นแบบไหนอีก แล้วถ้าคนชอบละครสั้นเรื่องนี้ เรื่องตำรวจชั่ว ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บาย